พิสุทธิ์สี เด่นยิ่งกว่าใคร ปั๊บหนึ่งปวงเราบูชาสถาบันล้ำค่านามนะขาจรไกล ปั๊บ มีความ เปี่ยมทั้งภูมิกา ปั๊บสองฝึกฝนของเราเข้มแข็ง ทั้งกายการด้วยหลัก
ด้วยหลัก หลักการ
ใครฝึกดูนะดูนะ ฝึกฝนของเราเข้มแข็งดูดูเขา ทั้งก้าวแกร่งด้วยหลักวิชา ปั๊บ เธอน่ะมาตรงนี้แล้ว เอาใหม่ ทุกคนนะสามสี่ฝึกฝนของเราเข้มแข็ง ทั้งก้าวแกร่งด้วยหลักวิชา ปั๊บสามสร้างสรรค์ล้วนแต่ทางก้าวหน้าเพราะศึกษา สถาบันแห่งไทยปั๊บ เรียนสาขา เอาสกายว่าสาวติ โอ้ทำไมไม่ชอบแบบอัดวิดีโอแล้ววะ พักก่อนไหมพักเนาะเลยกี่เพลง เลยกี่เพลง ยี่สิบเพลง มีเพลงอะไรบ้าง มอดินแดง จะให้ขวัญมอ ขวัญมอใช่ไหม
มอ
ไม่มีท่ารถสีอีกว้าย ฉันกลัว รถสีอีกยากฉันกลัวนาง
เพลงเร็วเกิน
บอรถสีอีก
ตกไง
เอาเธอคิดว่ารถสีเร็วแล้วหรอ
อ๋อหนู เดี๋ยว
เธอจะเจอไม้แอลกอฮอล์นะจ๊ะเร็วยิ่งกว่า
อันนี้มันทำไม
ลายมอใหญ่ตรงนี้ก่อน ไปลอง
เพื่ออะไร
แล้วก็แค่นี้เอามอน้อยไปได้ตรงนั้น
เพื่ออะไร
อีแบบมันสูเป็นพิษนี่หน่อยๆนึงอยากเป็นยาก
เพื่ออะไรเนาะ เพื่ออะไร
เออแล้วแมวที่สกัด
แล้วจริงๆ
นึงเต้นไล่มอใหญ่ด้วยเหรอ
เอามันมอใหญ่นะเขาก็เต้น
เออมอใหญ่เขาเต้นแบบนี้ เอาไม่เป็นไรเต้นลายที่แพ้เขียนเลย ถ้าเต้นลายมอใหญ่ ไม่อีแบงอีแบงสิก็เต้นต่อเลย
ว่า
สิไม่อยากเอี่ยงไม่มีอะไรหรอก ขนาดวันนั้นมันสูกับฝรั่ง
แกฉันฉันฉันจะติดแบบเนี้ยฉันจะติดมันเปิดไฟเนี่ย
เออแล้วเมเจอร์ชี้หน้ามึงเพราะมันหลายรอบแล้ว
ไม่นางไม่ได้ชี้ฉัน
นางไม่ได้ชี้มึงแต่นางที่นางพูดแต่ตอนตอนที่นางไม่ได้ชี้มึง
อะไร
อันอันนี้นะ
หรอ
มีเปิดไฟได้หรอ
หรอ
อีบอซัมเลยค่ะ แล้วอีบอซัม
ไม่ ใช่
กูเห็นอยู่
มึงมึงมันตก
เออแล้วแล้วแล้วมันมีคนคนเดียวขึ้นมา ด่าว่า เขาคนสุดท้ายแล้วคนอื่นไม่รู้
มา หมอดินแดง ไอ้นี่
เออ
ปุ๊บ